DEEPAL SO ไฟว์ กับการใช้งาน V ทู L Vehicle to Load DEEPAL SO ไฟว์ ครับ มีฟังก์ชันหนึ่งที่เรียกว่า V ทู L หรือ Vehicle to Load สามารถใช้ไฟจากตัวรถออกมาใช้งานด้านนอกได้ ถ้าเรามีสาย V ทู L อย่างนี้นะครับ เริ่มต้นจากเปิดฝาชาร์จเข้ามานะครับ ตัวฝาชาร์จที่เป็นตัว เอ ซี นะครับ เปิดออกมาเลยครับ แล้วเสียบหัวของตัว V ทู L นะครับ เข้าไปในช่อง เอ ซี เหมือนตอนชาร์จรถ เอ ซี ปกติครับ ทีนี้เราก็มาใช้งานตัวเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ในที่นี้ก็จะใช้ตัวพัดลม พัดลมขนาด ยี่สิบสอง นิ้วตัวนี้นะครับ มี หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด วัตต์เท่านั้นเองนะครับ สำหรับ V ทู L ของตัว เอส โอ ไฟว์ เนี่ย จะสามารถใช้ได้ถึง หก กิโลวัตต์หรือ หกพัน วัตต์เลยนะครับ ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าได้เยอะเลยครับ ก็เสียบแล้วทำการเปิดนะครับ แล้วเราก็เข้าไปในตัวรถ ในหน้าของการตั้งค่านะครับ หัวข้อพลังงานนะครับ ตัวนี้มันจะมีหัวข้อตัวจ่ายไฟสู่ภายนอกนะครับ ให้เรามาทำการเปิดตรงนี้นะครับ เป็นการอนุญาตให้จ่ายไฟออกภายนอกได้นะครับ หลังจากนั้นเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ V ทู L ครับ เมื่อเราจะหยุดการใช้งานไฟจากภายนอกหรือ V ทู L นะครับ ก็ให้มาปิดตรงนี้ครับ จากนั้นก็ทำการกดที่รีโมทครับ ล็อกรถแล้วก็ปลดล็อก ตัวหัวของ V ทู L ก็จะสามารถถอดได้นะครับ ก็เสร็จสิ้นการใช้งานครับ